ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วิมานดินการ์เด้นครับ คนรักสวนรักธรรมชาติมาแล้วเด้อครับเด้อ เบิ่งนะครับ การเฮาเลือกว่าเฮาจะเลือกบักพร้าวต้นเตี้ย เฮาต้องเลือกต้นพันธุ์จั่งใด หน่วยจั่งใดเด้อครับเด้อ บักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับ เบิ่งบ่ยากครับ เบิ่งใบเขาครับ นี่ครับ ใบเขาจะสั้นๆ มันเขียวๆ เด้อครับเด้อ คันใบยาวๆ ใบยาวๆ จะบ่ค่อยแม่นนะครับเด้อ ใบยาวๆ จะเป็นมะพร้าวกะทิ มะพร้าวบ้านนะครับ ใบมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเขาจะใบสั้นๆ ลำต้นเขาจะออกเขียวๆ นะครับเด้อ คันเป็นสีอื่น สีแดง สีส้มน่ะจะบ่แม่นนะครับเด้อ จะเป็นคนละพันธุ์ แล้วก็หน่วยเขาจะหน่วยกลางๆ นะครับ หน่วยบ่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาสังเกตบักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยกับบักพร้าวบ้านมันจะแตกต่างกันจั่งใดนะครับเด้อ ครับ นี่ครับ อันเป็นหน่วยแนวนี้ครับ จะเป็นบักพร้าวบ้านครับ สังเกตจั่งใด เบิ่งใบเขาเบิ่งติล่ะ จะออกยาวๆ แหน่หน่อยหนึ่ง หน่วยจะออกเรียวๆ ก้นจีบคือกัน แต่ว่ามันจะออกหน่วยใหญ่นะครับเด้อ มันจะบ่แม่นหน่วย มันจะมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเนาะ มะพร้าวต้นเตี้ยจริงๆ จะออกหน่วยกลางๆ บ่ใหญ่ครับ จะออกหน่วยน้อยๆ แหน่หน่อยหนึ่งครับ หลักๆ ก็จะประมาณนี้ครับ การสังเกตต้นพันธุ์นะครับ นี่ครับ เวลาเราปาดก็เอามาลงถุงครับ เป็นการรักษาความชื้น แล้วก็ให้มันโตใหญ่เร็วเด้อครับเด้อ เป็นวิธีการหนึ่งที่ต้นมะพร้าวจะใหญ่เร็วครับ คันเราซื้อมาเป็นหน่วยแล้วก็ไปปาดแล้วก็ไปปลูกเลย มันจะบ่ค่อยใหญ่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมพาชมไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ สังเกตหน่วยมันเด้อครับเด้อ จะหน่วยบ่ใหญ่เด้อครับเด้อ หน่วยขนาดกลางๆ การปลูกบักพร้าวครับ พันธุ์สำคัญที่สุดครับ คันพันธุ์บ่ถูก บ่แม่นพันธุ์ที่เราต้องการ เราปลูกไปแล้วเสียเวลาทิ้งเด้อครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยครับ ใบเขาจะเขียวๆ ใบน้อยๆ บ่ยาวนะครับเด้อ คันใบยาวๆ นะบ่แม่นล่ะครับ นี่ มะพร้าวต้นเตี้ยน้ำหอม สายพันธุ์แท้ครับ ก้นมันจะเป็นก้นจีบเด้อครับ สามจีบครับ นี่ครับ เวลาเลือกบักพร้าวก็ประมาณนี้แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็นำความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับเด้อ ในการเลือกบักพร้าวครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ่าวน้ำนี่นะครับเด้อ ครับ ครับ สวัสดีครับผม